อย่างที่กล่าวไปนะครับว่าเมื่อรัฐบาลจีนเนี่ยเริ่มควบคุมภาวะ ev ล้นตลาด จนราคาเนี่ยมันร่วงลงไปเพราะว่ามีการแข่งขันลดราคาด้วยการตัดราคากันเองเพื่อแย่งชิงฐานลูกค้าทำให้ค่ายรถเนี่ยต่างยิ่งถูกบีบครับให้ต้องดิ้นรนเพื่อเอาตัวรอดในธุรกิจ ซึ่งแน่นอนนะครับว่าโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็จะไม่รอดครับและก็ล้มละลายไปในที่สุด ผลที่ตามมาก็คือผู้บริโภคที่ซื้อรถของบริษัทที่เจ๊งไปแล้วเนี่ยกลายเป็นผู้รับกรรม และต้องใช้รถอย่างหวาดระแวงครับว่าสักวันหนึ่งเนี่ยรถที่ซื้อมาด้วยเงินที่หามาจากน้ำพักน้ำแรงทั้งชีวิต จะกลายเป็นเพียงแค่ขยะราคาแพงที่ซ่อมไม่ได้ในที่สุด อีกตัวอย่างที่สะท้อนถึงปัญหาค่ายรถยนต์จีนล้นตลาดมากเกินไปได้อย่างดีนะครับ ก็คืออย่าง จี เอ Auto นะครับ ซึ่งเป็นการร่วมทุนระหว่างเจ้อเจียงจีลี่โฮลดิ้งและบริษัทยักษ์ใหญ่ด้านอินเทอร์เน็ตอย่างไปตู้ ที่หลังจากเปิดตัวรถยนต์รุ่นแรกนะครับได้เพียงแค่ปีเดียว ก็ต้องเผชิญกับปัญหาการลดกำลังการผลิตลงครับ จนต้องมีการระดมทุนเพิ่มเติม ท่ามกลางกระแสข่าวลือ เรื่องการชำระเงินที่เกิดปัญหาของเจ้าของค่ายรถยนต์ดังกล่าว บางรายนะครับ ก็ต้องนำรถคันนี้รุ่นนี้มาหันรับบริการทำงานพาร์ทไทม์เพื่อหารายได้เสริม หวังที่จะชดเชยรายได้ที่อาจจะสูญเสียไปจากลูกเล่นล้ำสมัยของรถที่ถูกตัดออกไป